มาครับพี่น้องครับหลังจากที่เฮาเบิง สุดยอดแม่พันธุ์ในตำนานของควายงามฟาร์มฮักครับ และนี่คือเป็นไฮไลท์ของเราครับ นี่คือสุดยอดพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้คือเจ้าทะเลทองนะครับผม
ใช่ค่ะ เจ้าทะเลทอง
อีกสักครั้งครับผมสำหรับพิกัดตรงนี้เฮาอยู่ตรงไหนก่อนครับ
พิกัดอยู่ที่ควายงามฟาร์มฮักนะคะ บ้านหนองแซงใหญ่ ตำบลบ้านแก้ง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิค่ะ หรือว่าถ้ามาบ่ถือติดต่อได้ที่เบอร์
ครับผม
061-953-2455 ปีใหม่ค่ะ
ครับผม อันนี้เบอร์ คุณหมอปีใหม่เนาะ
ค่ะ
โดยตรงเลยครับติดต่อได้เลยต้องการผสม ก็ติดต่อมาอยากได้น้ำเชื้อก็ติดต่อมา ปัจจุบันเจ้าทะเลทองนี่ อายุจากปีแล้วครับ
6 ปีค่ะ
6 ปีเต็ม
ใช่ค่ะ
โอ้เรียกว่าฟิตเปรี้ยเลยเนาะตอนนี้6 ปีเต็ม สำหรับเราก่อพันธุกรรมเพื่อนนี่เป็นสายอะไรก็ครับ
พ่อเป็นท้องตีนโตค่ะ
พ่อคือทองตีนโต
ใช่ค่ะ แม่คือแม่ปีใหม่
อ๋อ
แม่ชื่อแม่ปีใหม่สายปังแปดริ้วค่ะ
ครับผม เนี่ยครับพี่น้องครับ คือมีอยู่ช่วงหนึ่งคือเจ้าทะเลทองนี่ก็ เรียกว่าได้ไปตรวจ DNA เนาะ
แม่นค่ะ
ยืนยันแล้ว
ยืนยันจากคุณหมอแล้วค่ะ
ครับเป็นลูกชายแท้ๆของทองตีนโต
ใช่ค่ะ
สุดยอดพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งของประเทศไทยครับทองตีนโต นี่ครับมือนี้ถือว่าเว่าได้เต็มปากเลยครับเป็นลูกของพ่อทองตีนโตครับผม ตอนนี้เจ้าทะเลทองนี่เปิดผสมครั้งละเท่าไหร่ครับ
เปิดผสมอยู่ที่ 5,000 บาทค่ะ แล้วนี่รับประกันให้จนติดเลยค่ะ
โอ้รับประกันจนติดเลย
แม่นค่ะ
5,000 บาท พี่น้องก็ลากมาผสมจนพอใจ แต่ถ้าควายบ่มีปัญหาผมว่า ผสมจริงนี่เทื่อสองเทื่อนี่ก็บ่น่าพลาดละครับ
ผสมถ้ามาผสมยุคอกะ เขากะผสมให้เบิ่งน้ำเลย ขึ้นประมาณ 3-4 รอบเลยค่ะ
อ๋อ ครับผม
<laughs> เอา จนแน่ใจเอาจนชัวร์ไปเลยค่ะ
ก็คือขึ้นผสมให้ 3-4 รอบเลย
แม่นค่ะ เอาจนเพื่อนพอใจเพื่อนแล้ว <laughs> จังสิได้พากลับ
<laughs> จนพอใจ จังกลับ น้ำเชื่อนี่จำนายจังใดครับผม
น้ำเชื้อจำหน่ายอยู่ที่ชุดละ 5,000 ค่ะ หลอดละ 500 1 ชุดก็
อ๋อ
12 หลอดค่ะ
คือ1ชุด10 แถม 2ไปเลย
แม่นจ้ะ
ปัจจุบันนี่ มีน้ำเชื่อจำหน่ายทุกศูนย์ป่ะครับ
มีน้ำเชื่อจำหน่ายตอนนี้กะมีอยู่ที่ฟาร์มฮักเนี่ยค่ะ แล้วก็ถ้าเป็น
ครับผม
รายย่อยกะยังบ่ทันได้มีเขากะแลนส่งเองอยู่ค่ะ
อ๋อครับผม เนี่ยครับพันธุกรรมดีๆครับ โอ้ส่งเขานี่อ่อนซ่อนแต่ส่งเขาแล้วพี่น้อง
เขาทรงเสีย
เขาส่งเสียเขาส่งสาวสกิดแม่เหลียวหลังนี่แหละ <laughs> เขาส่งนี่
ยืนสวยๆ
เขาเปิดครับ กระดานเขานี่จากนิ้วครับนี่
อุ้ยยังไม่ได้วัดเลยค่ะพี่บอย
แต่ถ้าเบิ้งจากสายตาเนี่ย8-9 นิ้วนี่ตรงมีแหละครับ8 นิ้วนี่บ่ขาดแล้วครับที่แน่ๆหูใหญ่ครับ เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับนี่
สูง173แล้วค่ะพี่บอย
173 เซนติเมตร
แม่นค่ะ
กระดูกโครงสร้างนี่ ห่วยเกินเลเวลแล้วพี่น้อง
หันหน้าไปให้พี่เขาดูหน่อย
ผลงานของเพื่อนนี่ออกมาหลายไปครับ
ตอนนี้ผลงานละแวกใกล้เคียงหลายหลายเลยค่ะพี่บอยกะเฮากะนำไปติดตามกับของเกษตรกรที่มาผสมไปค่ะ
ครับผม
ถือว่าผลงานเขาออกมาดีเลยค่ะ
อ๋อ
กะเกษตรกรพอใจ
คือถ้าเกษตรกรยิ้มได้แล้วก็เสียงตอบรับดีนี่ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
สำหรับพ่อพันธุ์ นี่ครับให้เบื้องด้านท้าย โอ้สูงใหญ่เงี้ยวครับ กกหางนี่ก็บักยางใหญ่เลยกกหาง
หางยาว
หางเงี้ยวดีพร้อมปานหางมากเลยเนาะ
แข้งขาดีค่ะ
ครับผม
ลำโตกับยาว
โอ้ อันนี้นี่มาประจำการอยู่กับเฮานี่โดนปันไดแล้วครับนี่
มาได้ หลายปีแล้วค่ะพี่บอย
ครับผม
ก็คือ มา ก็ถือว่าฟุกอีกแหละ <laughs> ที่ได้มา เหมือนฟุกเหมือนโชคดีค่ะ
ครับ คือ อย่างที่ เรียนไปเมื่อตอนต้นเนาะ คือควายงามฟาร์มฮักนี่แบบว่า โชคดีสุดๆครับ
โชคดีหลาย
โชคดีอีหลีครับ ไปลงเสน่ห์ตรงใดของเขาครับตัวนี้
ก็ ของน้าเจนเราไปเบิ้งไว้ค่ะตอนแรกเราก็เทียบกับ ลำโขงกับทะเลทองเนี่ยค่ะมีอยู่ในใจซองโต
ครับผม
แล้วที่นี่มีเขาพอดีลำโขง <laughs> ค่าโตแพงหลายน้าเจนเราบ่มีเงินขนาดนั้นนะคะ
ครับผม
แต่ว่าทะเลทองนี่เพิ่นก็เปิดไว้หลายคือกัน
โอ้
ค่ะก็คิดว่าโอ้ยสิบ่ได้แล้วว่าซั่น
ครับ
มาที่นี่อยู่ดีๆเพิ่นก็โทรมาเพิ่นบอกให้ราคาถูกลงบักหลายเนี่ยค่ะพี่บอย
โอ้
ก็เลยได้ทะเลทองมาไว้เป็นคู่ควายคู่บารมีเรา
ครับผม โอ้ก็เรียกว่าได้ตัวดีมากเลยเนาะ
แม่นค่ะ
เป็นตัวดีอีหลีครับพี่น้องครับ แล้วก็ถือว่าพันธุกรรมชัดเจนครับแล้วก็เปิดผสมเพียงแค่ 5,000 บาท คือผมว่าถ้าพี่น้องเกษตรกรครับมีควายแบบว่าอยู่ในเกณฑ์แบบว่ากำลังพัฒนาจังเสีย คือเลือกผสมพ่อพันธุ์ กระดูกโครงสร้างแง่ๆจ้ะครับ
ก็
ถึงว่าสิบ่ขายได้ เป็นราคาควายงามแต่แน่นอนครับอัตราการแลกเนื้อนี่สูงกว่าปกติแน่นอน บัดนี้ถ้าเกิดเพิ่น แบบว่าฟุกเนาะออกมาเป็นตัวดี เพิ่นมันก็โดดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
มีค่ะพี่บอยผสมกับแม่สูง132ค่ะ
คัน ครับผม
ลูกออกมาดีหลายเอาไปประกวดแม่ทรงลูกอะก็ได้รางวัลมาคือกัน
อ๋อ
ค่ะ
คือผลงานของเพิ่นนี่
แม่น
ใจลูกกับแม่สูง 132
เขาก็เลย ได้เป็นพ่อพันธุ์ทรงลูกยอดเยี่ยมของงานมุกดาหารเลยค่ะ
อ๋อ เนี่ยครับพี่น้องครับ ควายดีต้องการันตีด้วยผลงานการส่งลูกจังวาครับ นี่ถือว่าเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วเนาะน้องปีใหม่เนาะ
แม่นค่ะ
เจ้าทะเลทองนี่ใจลูกบ่เลือกแม่ครับ
ใจลูกไม่เลือกแม่
แม่น้อยแม่ใหญ่ห่วยส่งลูกดีหมด
ค่ะ แต่ว่าในส่วนของคอกเขา ก็ถือว่าแบบ อาจจะบ่แม่นที่หนึ่งค่ะแต่เขาก็ที่สุดคือกัน <laughs>
ครับผม <laughs> คือ โอ้ story แต่ละตัวนี่ห่วยเกินเลเวลเด้อพี่น้อง สิบอกว่า story บ่ธรรมดาเนาะแต่ละตัวนี่ ตอนนี้นี่แผนงานในอนาคตนี่สำหรับเจ้าทะเลทองนี่วางโปรแกรมให้เพิ่นจังใดนะครับ
กะมีให้คุ้มฝูงอยู่ที่คอกนี่ค่ะประจำอยู่คอกนี่เลย
ครับผม
ค่ะ แล้วก็จะเป็น
อ๋อคุ้มฝูง
ทยอยผสมกับแม่ในคอกนี่แหละค่ะ
ครับผม แล้วก็เปิดผสมให้พี่น้องเขตใกล้เคียงเนาะ
แม่นค่ะ
ที่ชื่นชอบพันธุกรรม
ผู้ใดอยากได้พันธุกรรมทะเลทองกาติดต่อมาที่เพจควายงามฟาร์มฮักก็ได้ค่ะ
ครับผม วันนี้นี่แม่ควายในฟาร์มนี่มีทั้งหมดจากตัวครับ
ประมาณ20ได้ค่ะ
เฉพาะแม่พันธุ์20ตัว
ค่ะ
แล้วก็มีเด็กๆในฟาร์มอีก โอ้ก็แสดงว่าเป็นฟาร์มใหญ่เลยเนาะ
<laughs> ค่ะก็แบ่งไว้สองคอกคือคอกปานีตกับคอกเป็นฝูงเนี่ยค่ะ เลี้ยงแบบปานีต
อ๋อ
คอกหนึ่ง
แบ่งออก 2ส่วน
ที่เขาไปมาเมื่อกี้อะค่ะ
ครับผม คอกปลานี่แล้วก็คอกแบบว่าพัฒนา
ใช่ค่ะควายพัฒนากับแม่พันธุ์ก็เริ่มตั้งแต่สูง130ขึ้นมาเลยค่ะจนสูงที่สุดก็เป็นแม่พ้อยค่ะ165ค่ะ
อ๋อ ครับผม
ก็จะเป็นแม่พันธุ์พัฒนาทั้งหมดเลย
ครับ คือเฮากับใส่กับแม่พันธุ์ของเฮาเนาะให้พี่น้องเฮาเบิ่งเลย
แม่นจ้ะเฮามีผลงานอยู่คอกให้เบิ่งเลยค่ะพี่บอยกะการันตีผลงานแล้วก็
ใส่กับแม่ใหญ่แล้วก็แม่น้อย ครับผม
ในละแวกเนี่ยค่ะเกษตรกรเขาก็มาผสมเยอะพอสมควร ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เฮาก็นำไปเบิ่งลูกเพิ่นเนาะไปสอบถามความพึงพอใจเพิ่นก็พอใจหลายเฮาก็ดีใจค่ะ
ครับผม ครับ เกษตรกร ยิ้มได้เจ้าของพ่อพันธุ์ก็ยิ้มได้คือกันล่ะครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะ หาลางคนคอกเพิ่นมีควาย4-5ตัวเพิ่นก็เอามาเบิดเลย เอามาผสมทะเลทองเบิดคอกเลยค่ะ
อ๋อ คือ พันธุกรรมก็ดีแล้วโครงสร้างก็ดีแล้วแล้วก็ผลงานก็เป็นที่ประจักษ์แล้วเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
พี่น้องก็มั่นใจแล้วก็เชื่อใจในพันธุกรรมแล้วเนาะ ใส่เหมือนคอกเลย4-5 ตัว
ใส่หมดคอกเลยค่ะ <laughs> หลายก็อยู่ในฟาร์มหนูอีก
ครับผม
<laughs> ลูกเพิ่น
อ๋อ
ก็ช่วงปลายปีนี้ก็จะได้เห็นลูกเขาเข้าสนามแล้วค่ะ
เนี่ยครับ อ๋อเดี๋ยวมีลูกของเพื่อนเดินสนามให้เบิ้งเนาะ
แมนค่ะ ตอนนี้ลูกเขาอายุปีนึงอะค่ะพี่บอยสูง140แล้ว
1 ปี
ลูกสาว
ลูกสาวพร้อม
ใช่
1 ปีสูง140
แม่นค่ะ
โอ้โห
กับแม่วันวิสาค่ะลูกกับแม่วันวิสาซื้อน้องปิยดา
อ๋อ ลูกกับแม่วันวิสาเนาะ โอ้รอติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ผลงานเดี๋ยวก็จะมีผลงานทยอยเดินสนามประกวดเรื่อยๆเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม
ก็จะได้เจอกันอยุสนามประกวดค่ะ
ครับ คือได้จดสถิติไว้ป่ะครับจากที่ห้องผสมเนี่ยประมาณจากแม่แหละครับ
จากแม่แล้วเนาะ
ฮอดร้อยวะ
น่าจะเกือบแล้วค่ะใกล้จะถ้าทำตั้งแต่มาอยู่นี่แล้วค่ะน่าจะเกือบแหละ
โอ้เฉพาะที่อยู่นี่เนาะเกือบ100ตัวแล้ว
ค่ะ แมนค่ะ
แล้วก็อยู่กับเจ้าของเก่าอีกบรุผสมไปเท่าใดแล้วเนาะ
แมนค่ะ ถึงน้ำชงน้ำเชื่ออีก
<laughs> ครับผม
ผลงานเขาถ้าเป็นช่วงปีเนี่ยค่ะเริ่มจะคลอดมาเยอะแหละ ปีนี้ผลงานเยอะเลยค่ะ
ปีนี้เขาก็ซีทยอยเห็นผลงานออกมาเรื่อยๆเนาะ
แมนค่ะ
เนี่ยครับฝากเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเด้อพี่น้องเด้อ
หรือถ้าผู้ใดอยากเห็นผลงานทะเลทองกับเขาไปเยี่ยมชมได้ที่เพจควายงามฟาร์มฮักก็ได้ค่ะจะมีทั้ง รูปทะเลทองมีทั้งผลงานของเขานำค่ะ
ครับผม
ก็จะอัปเดตเรื่อยๆค่ะ
อ๋อก็คือในเพจซีอัปเดตผลงาน
แมนค่ะ
แล้วก็เด็กๆในฟาร์มพร้อมเนาะ ให้พี่น้องเขาได้ชมเรื่อยๆครับ เพจควายงามฟาร์มฮักเนาะ
แมนค่ะ
เอาละครับน้องปีใหม่ครับสุดท้ายนี่อยากให้น้องปีใหม่ฝากอีกอย่างถึงพี่น้องผู้พัฒนาควายไทยจากหน่อยครับผม
กะถ้า อย่าพึ่งท้อค่ะถึงราคาควายราคางัวมันสิตกกะ เฮาพัฒนาเฮานักพัฒนาเนาะเฮาก็พัฒนาต่อไปค่ะอย่าพึ่งท้อเด้อค่ะทุกคน
ครับผม ถือว่า ในระยะหนึ่งเนาะถึงบ่ร่ำรวยแบบเป็นมหาเศรษฐีกับ บ่มีจนครับเลี้ยงควายนี่
แม่นอยู่
ถือว่ามันมีช่วงเวลาของมันเนาะ
มีทั้ง ความสุขทางใจ
ครับ
ทางกายก็มี
มันมีขึ้นมีลงคันจังหวะดีๆก็พี่น้องหลายคนก็ตั้งตัวได้เลยครับสำหรับการเลี้ยงควายครับ
คือจังเพิ่นว่าล่ะค่ะเลี้ยงไปเดี๋ยวมันก็เลี้ยงเฮาคืน
ครับผม
ค่ะ
มื้อนี้เฮาดูแลเขาก็มื้อนี้เฮาดูแลเขาก่อน
แม่
ในอนาคตเดี๋ยวเขาดูแลเฮาเองเนาะ
ใช่แล้ว
<laughs> เอาล่ะครับพี่น้องครับนี่ก็คือเรื่องเล่าทั้งหมดทั้งมวลครับของควายงามฟาร์มฮักครับผมแล้วก็พาพี่น้องเฮามาเบิงสุดยอดพันธุกรรม มื้อนี้ก็ถือว่าได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงกับ จากคุณหมอปีใหม่เนาะ <laughs> ที่ให้เกียรติต้อนรับ BOY TCส่องโลกครับ เข้ามาเยี่ยมชมพูดคุยแลกเปลี่ยนแล้วก็ฟังวิสัยทัศน์แล้วก็แนวความคิดครับของคนรุ่นใหม่ ในการร่วมกันพัฒนาควายงามควายไทยไปนำกันครับผม สำหรับมื้อนี้เฮาทั้งสองคนก็คงต้องขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ครับไปพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ